บทที่4ตามหา รู้จักคำนำเรื่อง คอ ผูก ลาน อ้อย เดิน เล่นน้ำ ลำธาร กะดึง กะพวน ที่ และ แต่ ตาม หาย ดัง อยู่ เวลา ทันที โป๊กเป๊ก กุ้งกิ้ง ตามหา ภูผา หาอ้อยไปให้ใบ โบกใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผาเดินหา ลูกช้าง ภูผาไป ที่ลำธาร ใบ โบกใบ บัวเล่นน้ำอยู่ภูผาผูกกะดึงที่คอ ใบ โบก ภูผาผูกกะพวนที่คอใบ บัว กะดึงดังโป๊กเป๊ก กะพวนดังกุ้งกิ้ง เวลาใบ โบกและใบ บัว หายไป ภูผาจะ ได้ตามหา ใบ โบกและใบ บัว ได้ทันที อธิบายเพิ่มเติมความรู้อ่านพยัญชนะ ขอ ชอ ถอ ผอ สอ หอ คอ งอ ชอ ทอ ทอ นอ พอ พอ ม ย ล ล ว อ่านสระ โอ อ่านว่าโอ ไอ อ่านว่าไอ ไอ อ่านว่าไอ ไอเรียกว่าสระไอไม้มะลาย ไอเรียกว่าสระไอไม้ม้วน อ่านเลขไทย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่านแจกรูป สระโอ สระไอไม้มาลาย สระไอไม้ม้วน กอโอโก จอโอโจ ดอโอโด ตอโอโต บอโอโบ ปอโอโป อโอโอ ขอโอโข หอโอโห งอโอโง นอโอโน มอโอโม กอไอไก จอไอใจ ดอไอได ตอไอไต บอไอ ใบ ปอไอไป อไอไอ ขอไอไข หอไอไห งอไอไง นอไอใน มอไอไม จอไอใจ ดอไอได บอไอ ใบ นอไอใน อ่านสะกดคำ คำพยัญชนะ สระ สะกดว่า อ่านว่า โต ตอโอโต โค คอโอโค ไป ปอไอไป ไว วอไอ ไว ใจ จอไอใจ ยายยอไอยาย ฝึกอ่าน ใบโบก โยกไป ไถนา ธานี มีโค โลเล เวลา หาแพ